ครับและที่สำคัญสถานการณ์ตอนนี้ไม่สงบนะฮะเอเชียไม่สงบ ทดลองยิงขีปนาวุธ ที่เรียกว่า เป็นขีปนาวุธร่อนมีการใช้ดาวเทียมติดตั้งประจำการดาวเทียมทั้งยุ ติดตั้งประจำการ อาวุธนิวเคลียร์ ทั้งรัสเซียก็ประจำการ นะครับเกาหลีใต้ก็ประจำการตอนนี้ นะฮะเกาหลีเหนือขออภัยเกาหลีเหนือก็ประจำการเกาหลีใต้ก็จะไปเอามาจากสหรัฐอเมริกาอีก ทุกอย่างตอนนี้กำลังเป็นไปด้วยความตึงเครียดเลย แต่รัฐบาลของเศรษฐากำลังจะมาลดกำลังทหาร ลดทหารไม่พอจะไปลดอาวุธอีก สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและมันบ่งบอกถึงสัญญาณทางการเมืองและชี้ถึงอนาคตว่าอายุสั้นแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นการเริ่มต้นการทำงานของรัฐบาลนะครับก่อนการถวายสัตย์หนึ่งวัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าสนใจนะฮะเขาก็จะมีการเตรียมการ ยกเลิกการจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วไปดูในเชิงงานวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ช่วงที่เราจะมีการเลือกนายกแล้วก็มีการ แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย ทางท่านรองนายกว่าที่รองนายกภูมิธรรมก็พูดไว้หลายหนว่าเรามาด้วยต้นทุนที่สูง นะครับ ผมอยากจะขอเปลี่ยนนิดนึงว่าจริงแล้วไม่ใช่ต้นทุนที่สูงนะครับ พรรคเพื่อไทยเราเทหมดหน้าตัก เราเทหมดหน้าตักเลยนะครับการทำงานครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราเองเนี่ยก็มี ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้เนี่ยได้รับเกียรติจากพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเข้ามา ดูแลบ้านเมืองนะครับ เราเองเราก็มีหลายท่านที่อยากจะเข้ามาตรงนี้แต่ว่าท่านได้ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว นะครับการที่เราเทหมดหน้าตักเนี่ยเรื่องของการที่เราจะต้อง ทุ่มเท การทำงานของเราเพื่อพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าทุกท่านตระหนักดีว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ นะครับ เรื่องการทำงานเรื่องของระยะเวลานะครับ เรื่องของ ขีดจำกัดของงบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับผมไม่อยากให้เรื่องขีดจำกัดของงบประมาณหรือว่าการที่เรา ได้เข้าบริหารเนี่ยช้าไปนิดนึงนะครับเรื่องของการใช้งบประมาณจริงๆก็อาจจะเป็นต้นเป็นเป็นต้นปีหน้าแต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณเป็นขีดจำกัดในการที่จะไม่ให้เราทำงาน ผมเชื่อว่ามีควิกวินหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้ เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็สามารถทำได้ เรื่องของการที่เราจะต้อง ทำอะไรที่ทำได้ก่อนก็ทำ เข้าใจว่าแต่ละกระทรวงทบวงกรมมีแผนงานที่ มากมาย นะครับบางอย่างขึ้นอยู่กับงบประมาณบางอย่างขึ้นอยู่กับขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะต้องมีขีดจำกัดทางด้านเวลาหรืองบประมาณหรือหรือทางกฎหมาย ถ้าเกิดว่าอะไรทำได้ อะไรที่เป็นควิกวิน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเราได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ผมอยากจะให้เข็นออกมาได้ก่อน นะครับเวลาที่เราไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับ รัฐบาล ของประชาชน เราต้องลดช่องว่างระหว่างฝ่ายบริหาร กับพี่น้องประชาชนให้ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เรา อยากให้ พี่น้องประชาชน เข้าถึง ผู้บริหารได้ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากให้เป็นมิติใหม่ ในการทำงานของรัฐบาลนี้ นะครับผมเองถ้าเกิดได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพรรคร่วมอีกก็จะได้เน้นย้ำ เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
เป็นหน่วยงานที่เขาจะใช้อีกนิดนึง ต้องคุยละเอียดนิดนึงแม้จะคุยกันแล้วล่ะแต่ยังไม่ละเอียด ต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน
ยัง ยังจะเป็นเรือดำน้ำจีนอยู่ไหมอ่ะหรือว่า
เอ่อ ยังไม่ตัดสินใจว่าเป็นทางใดทางหนึ่ง
เราอาจมีข้อเสนอที่ดีกว่าให้กองทัพพิจารณา
ใช่มีข้อเสนอที่ดีกว่าแล้วก็ ก็อาจจะเป็น ลองคุยอีกทีหนึ่งก็ได้
เกาหลีไหมฮะ
ไม่คงไม่เป็นชาติอื่น
อ๋อแต่ก็เป็นจีนแต่ว่า
อาจจะไม่ใช่จีน
อ้าว
เราอยากคนไทยอยากได้อะไรอยากได้เยอรมันใช่ไหม
อยากได้เยอรมันใช่แล้วเยอรมันมือสอง
ค่ะ แต่ว่างบที่เราจ่ายไปแล้วเกินครึ่งแล้วเนี่ยค่ะถ้าจะเปลี่ยนค่ายมันจะ
เออแล้วเขาไม่คืนนะเขาไม่คืน
มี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 แนวโน้มจะจะยกเลิกสัญญา ของของจีนเนี่ย
บอกอีกทีนึงนะว่าหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ย จะดูรายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วก็หารือหลายฝ่าย อีกนิดหนึ่งความเป็นเรื่องใหญ่ ผู้ใหญ่หรือคนที่รู้ดีกว่าผมมีเยอะ
ค่ะ
นะต้องขอประมวลความเห็นทุกๆฝ่ายก่อนแต่ว่าเชื่อว่ามีทางออกที่ดี
คือถ้าเป็น
ต้องต้องต้องไปคุยกับกำลังพลกองทัพกองทัพเรือที่เขาเป็นผู้ปฏิบัติงานที่เขาต้อง
คือถ้า
ด้วย
ใช้ใช้
คือคือทาง
เรือดำน้ำนะคะ
กองทัพเรือก็คือโดยแม่ทัพและคณะผู้นำเหล่าทัพเขานั่นแหละ
ค่ะ
ต้องฟังคนที่เขาจะใช้ด้วย
เพราะว่าเครื่องเยอรมันทุกคนยอมรับอยู่แล้วว่าเรือดำน้ำเยอรมันเนี่ยก็คือดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ถ้าถ้าใหม่มันก็จะแพงมากแต่ถ้ามือสองก็ต้องดูเงื่อนไขเรื่องอะไร
นั่นแหละก็นี่แหละพวกนี้ต้องเอามาประกอบกัน
อ๋อแสดงว่าเรามีมีข้อมูลมีมีการอ่าเหมือน approach มากับทางเราแล้ว
ผมผมก็ศึกษามาเยอะอยู่แต่ว่าน่าจะยังไม่พอ
ค่ะ
ต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึง ครับ
แล้ว
ฟังความเห็นหลายฝ่ายนิดนึง
แล้วถ้าไปยกเลิกของจีนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหม
ก็ยังไม่บอกว่าจะยกเลิก
ระหว่างประเทศเพราะว่า
ยังไม่บอกว่าจะยกเลิกหรือจะเดินหน้า
เพราะว่าเจ็ดพันล้านเนี่ยเราผ่อนเขาไปแล้ว แล้วที่ผ่านมาคณะกรรมการกองทัพเรือพยายามเจรจายังเชิงแล้วเหมือนเหมือนจะไม่คืนตังค์ถ้าถ้ายกเลิก
เออ ผมว่าการเจรจาอาจจะถูกถ้าระดับหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาแต่อีกคนระดับหนึ่งไปเจรจาอาจจะอาจจะเจ็บอาจจะจบ
มันต้องเป็นในระดับรัฐบาล
ก็อาจจะเป็นได้เนี่ยเรากำลังคิดอยู่ แต่ว่ามองเห็นทางที่ดีอยู่ดีคือกองทัพก็ไม่เสียหาย สังคมก็รับได้ประเทศชาติก็ไม่เสียประโยชน์เกณฑ์ทหารนี่
มีทหารเรือ
การจะยกเลิกเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปคุยกันแล้วก็พบว่ากองทัพเขาคิดมานานอยู่แล้วเขาก็ทำมาเป็นขั้นตอน เพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากให้เร็ว ให้ทันกับสังคมต้องการเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องกำกับสนับสนุนเขา ก็ไปได้ เพราะฉะนั้นไม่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 หนักใจอ๋อไอ้ไอ้คำว่าเมษายนปีหน้าคือทหารเกณฑ์ คือทหารเกณฑ์เขาจะเลือกเดือนเมษาใช่ไหม เรามาทำเดือนนี้คือเดือนนี้ก็ทำได้เลยนะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางปลัดท่านปลัดท่านก็ บอกศึกษาเรื่องนี้ไปแล้ว เราสามารถรับสมัครได้เลย รับสมัครได้เลยพอไปถึงเมษาปั๊บเกิดคนสมัครเต็ม ก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ อันนี้ทำได้แต่ว่าไอ้ปรับลดกำลังพลที่หมายถึงนั่นคือ ปรับโครงสร้างกองทัพ ไอ้ที่เราชอบพูดว่านายพลเยอะไปอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยกองทัพเขาก็มีแผนอยู่เท่าที่ผมดูเขาก็มีทำเป็น step step แล้วก็มีเป้าหมายว่า ปีเจ็ดสิบเนี่ย ขนาดกองทัพจะเปลี่ยน จำนวน นายพลก็จะเปลี่ยนเยอะ เพราะนั้น อันนั้นคือกองทัพเขาตั้งใจจะทำและมีแผนแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ย ทางรัฐมนตรีเองจะต้องช่วยทางกองทัพให้ไปสู่เป้าหมายนั้นข้อเท็จจริงแล้วที่เราต้องยอมรับ สังคมต้องยอมรับว่าหนึ่งต้องมีทหารสองทหารเขาก็มีกำลังที่เขาประเมินแล้วว่าศักยภาพกองทัพเนี่ยจะต้องมีกำลังพลเท่าไหร่ เราจะไปปรับลดกำลังพลโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งกองทัพก็ไม่ได้ ทีนี้เมื่อกองทัพก็มีเป้าหมายว่าต้องมีทหารเกณฑ์ประมาณนี้ นะสมมติว่าจะเป็น เก้าหมื่นแสนโดยประมาณนี้แหละ อ่าประมาณนี้เพราะนั้นทำยังไงจะได้จำนวนนี้ ก็เปิดรับสมัครก่อน เอ่ออันนั้นอีกทางหนึ่งคือการที่เราจะรับสมัครคนให้ได้เยอะนี่ จริงๆกองทัพเขาก็อยากได้คนที่สมัครนะ เพราะคนที่สมัครใจมาเป็นมันมีความพร้อม จะได้ทหารที่ดีไอ้เกณฑ์นี่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากได้หรอก ทีนี้ ได้คนสมัครใจเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ถึงจะ เกณฑ์แล้วยอดเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วกองทัพเขาก็ ยินดีจะปรับลด ถ้ายอดมันเยอะไปเขามาดูแล้วเขาก็ปรับลดลงได้แต่ว่าลดลงในเกณฑ์ที่ว่าไม่กระทบกับศักยภาพเขาเมื่อลดลงแล้วเนี่ย ก็รับสมัครเข้าเป้ามันก็ใกล้เป้า
ไม่ใช่รัฐมนตรีพอได้เป็นแล้วไม่เห็นหัวสส แล้วก็ต้องรวดเร็วในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน ตรงไหนที่ติดระเบียบก็ต้องแก้ที่ระเบียบ แล้วก็นโยบายใดที่เร่งด่วนที่เราเคยสัญญาไว้ ห้ามบอกว่าทำไม่ได้ ต้องทำให้ได้ ห้ามบอกว่าทำไม่ได้ติดกฎหมายแก้กฎหมายติดระเบียบแก้ระเบียบติดที่คนเปลี่ยนคน
เรียนพี่น้อง ชาวไทยที่มีญาติอยู่ในเรือนจำนะคะ ที่มีญาติอยู่ในเรือนจำค่ะ เนื่องจากว่าถ้ามาตรฐานเรือนจำเหมือนกันคนไทยเหมือนกันนายทักษิณติดคุก แต่มีหมอมาตรวจมาดูแลวิเคราะห์ว่ามีโรคประจำตัวเยอะแยะ ใครที่มีญาติอยู่ในคุกแล้วมีโรคประจำตัว เอานักข่าวนะคะรวมพลคนติดคุก ไปให้เขาตรวจสอบเหมือนกันเพราะถ้าญาติของท่านอยู่ในคุกแล้วญาติของท่านยังคงอยู่แบบชาวคุก แต่นักโทษทักษิณอยู่แบบ วี ไอ พี ต้องเรียกร้องสิทธินะคะเพราะมันมาตรฐานไม่ตรงกันอันนี้ในฐานะคนไทยคนหนึ่งเวลาติดคุก แม่งมันได้ วี ไอ พี เพราะมีหมอมีอะไรมานั่งเรียกท่านด้วยค่ะเรียกนักโทษเรียกท่านเคยได้ยินไหมคะท่านสบายดีท่านมีโรคประจำตัวเฮ้ย ชาวบ้านที่รักเบิดเนตรใครที่มีญาติอยู่ในคุกไม่ต้องอายนะคะเพราะว่าการติดคุกเราติดด้วยสุจริตใจเพราะเงินไม่มีอาจจะทำผิดแต่ถ้าญาติเรามีไข้มีโรคประจำตัว หานักข่าวไปบอกนักข่าวค่ะแล้วช่วยกันไปทำคดีหน้าคุกเพราะ ญาติคุณจะได้สิทธิการดูแลพิเศษแต่ถ้าไม่ ทำไมทักษิณทำได้นักโทษทักษิณทำได้ ช่วยกันหน่อยนะคะช่วยกันหน่อยค่ะ
สุทินนะซึ่งก็เคยเป็นระดับแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดง ประวัติก็ไม่น้อยไม่ธรรมดา นะฮะเกี่ยวข้องกับการใช้กำลังนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับได้ไปคุมกระทรวงกลาโหมนะก็ลากเอาทหารฝ่ายเสื้อแดง นะครับหรือทหารแดงทั้งหลายที่ถูกยึดอำนาจไม่ถูกยึดอำนาจถูกย้ายถูกปลด ในช่วงการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้ามาอยู่โดยรอบหมดเลย ที่สำคัญคราวนี้เขาก็ประกาศ ว่าจะยกเลิกในการซื้อเรือดำน้ำของจีน และอาจจะไปซื้อเรือดำน้ำของประเทศเยอรมนีนะฮะซึ่งเขาบอกว่าก็กำลังศึกษาอยู่ ในขณะที่เศรษฐาทวีสินก็บอกว่าเรียกประชุม สิบหก พรรคการเมืองเรียกประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเวลาสั่งไปแล้วต้องได้นะครับถ้าไม่ได้ติดกฎหมายก็ให้ไปแก้กฎหมายถ้าติดคนก็ให้ไปย้ายคน นั่นคือเศรษฐาเกียรติทำให้ได้ ตามที่ตัวเองต้องการทุกประการ เชิงงานสังเคราะห์นโยบายของเศรษฐาทวีสิน น่าคิดนะ ติดกฎหมายก็ให้ไปแก้กฎหมาย ติดคนก็ให้ไปเปลี่ยนคน นะครับเพื่อที่จะให้ทุกอย่างบรรลุเป้าหมายดำเนินเดินไปได้แก้กฎหมายเพื่อให้ถูกต้องและทำให้ตัวเองมีความชอบธรรมในการบริหาร ก็เป็นหลักการบริหารในเชิงธุรกิจนะครับที่คิดนอกกรอบไม่เอากฎหมายเป็นหลักเอาใจกูเป็นหลักที่กูต้องการเป้าหมายใดเป้าหมายนั้น ส่วนเรื่องของอารมณ์ฉุนเฉียวขี้โมโหโยนปากกา นะฮะต่อหน้าสื่อมวลชน ต่อหน้าประชาชนขณะที่ไปพบประชาชนกับกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะครับนั่นก็เขาก็บอกเขาปฏิเสธเขาไม่ได้ใจร้อนนะนั่นก็เป็นข้อสิ่งที่เห็นได้วันนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนนะสถานการณ์โลกตอนนี้ไม่ปกติ สงครามกำลังเกิดขึ้นในยูเครนยาวนานมาปีกว่าๆแล้ว นะครับและตอนนี้สงครามมีแนวโน้มจะขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย นะครับแล้วก็ประเทศใกล้เคียงนะครับส่งผลทำให้เกิดความวุ่นวายมากจีนรัสเซียอินเดียรวมกันตั้งกลุ่มบริกส์ขึ้นมาเพื่อทำการตอบโต้ ฝั่งสหภาพยุโรป ยี่สิบสอง ประเทศ ตอนนี้โดยส่วนใหญ่ทั่วโลกสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหนัก และกำลังมีความพยายามจะสร้างสงคราม ในเอเชีย โดยใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิ นะครับมีการสนับสนุนมีการโยยงนะครับมีการซ้อมรบแบบทีๆเลย ทั้งจีนซ้อมรบใหญ่หลายต่อหลายครั้ง นะครับออสเตรเลียสหรัฐอเมริกามีการซ้อมรบใหญ่ สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ซ้อมรบใหญ่ นะครับการซ้อมรบแบบนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติฮะเกาหลีเหนือ ยิงขีปนาวุธ แบบร่อนติดหัวรบนิวเคลียร์ซ้อมรบกันแบบนี้แล้วนะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการส่งเรือดำน้ำ ติดอาวุธนิวเคลียร์นะเข้ามาเทียบท่า ในส่วนของเกาหลีใต้ เหตุการณ์ตอนนี้ รุนแรงขึ้นทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองแต่ปรากฏว่า ในประเทศไทยนักการเมืองของไทย สิ่งที่จะเข้ามาบริหารโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมหนึ่งจะไปลดกำลังทหาร สอง จะไปยกเลิก การซื้อเรือดำน้ำ จากจีนผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะทำไมเราต้องไปซื้อเรือดำน้ำจากจีนผมเรียนอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งสาเหตุที่ไทยต้องไปซื้อเรือดำน้ำจากจีนเพราะเราใช้หลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ ที่ผ่านมาเราซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของฝั่งสหรัฐอเมริกาจำนวนมากเลยนะ ฝั่งจีนเราเพิ่งมาซื้อเรือดำน้ำและทั่วเอเชียโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เขามีเรือดำน้ำหมดแล้วยกเว้นประเทศไทย ไทยจำเป็นต้องไปซื้อจีน เพราะ ต้องการ balance of power ว่าไทยเนี่ยไม่ยืนข้างใดข้างหนึ่ง พอสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเห็นไทยไปซื้อเรือดำน้ำของจีนก็บอกให้เยอรมนีหยุดขาย เครื่องยนต์ของเรือดำน้ำให้กับจีน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ปัจจัยหลัก ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องการต่อสู้ของมหาอำนาจฝั่งสหภาพยุโรป กับฝั่งของคอมมิวนิสต์นะครับคือฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายคอมมิวนิสต์นั่นเอง นะครับไทยก็แค่ต้องการ balance of power การไปยกเลิก ทั้งที่เราจ่ายเงินไปแล้วนะ จำนวนมากและเกือบจะหมดด้วยซ้ำไป กับจีนก็เท่ากับรัฐบาลของเศรษฐา ประกาศสงครามกับจีน นะครับและที่สำคัญสถานการณ์ตอนนี้ไม่สงบนะเอเชียไม่สงบ ทดลองยิงขีปนาวุธ ที่เรียกว่า เป็นขีปนาวุธร่อนมีการใช้ดาวเทียมติดตั้งประจำการดาวเทียมทั้งยุ ติดตั้งประจำการ อาวุธนิวเคลียร์ ทั้งรัสเซียก็ประจำการ นะครับเกาหลีใต้ก็ประจำการตอนนี้ นะฮะเกาหลีเหนือขออภัยเกาหลีเหนือก็ประจำการเกาหลีใต้ก็จะไปเอามาจากสหรัฐอเมริกาอีก ทุกอย่างตอนนี้กำลังเป็นไปด้วยความตึงเครียดเลย แต่รัฐบาลของเศรษฐากำลังจะมาลดกำลังทหาร ลดทหารไม่พอจะไปลดอาวุธอีก สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและมันบ่งบอกถึงสัญญาณทางการเมืองและชี้ถึงอนาคตว่าอายุสั้นแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จ อยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก